โอเคอยู่โอเคอยู่ สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับจะเจอกันอีกช่วงหนึ่งของรายการ Taweekit Live นะครับวันนี้เรามาร่วมปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับย้ำทางภาคเหนือก่อนละกันช่วงนี้นะครับนะ วันนี้อยู่ที่บริเวณหน้า True Vision นะฮะขาลงของบันไดเลื่อนแล้วก็อยู่ตรงบริเวณหน้า d t แท นะคุณลูกค้าที่ ชม Taweekit Live แล้วก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับจุดนี้บริเวณนี้นะครับมากันได้เลยนะครับ
ทดสอบ
ความสุขครับความสุขครับ
ทดสอบ
เก่งเก่งมาก
ทดสอบ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ
พอแล้วเหรอ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังจะนกโผ
อ้าวแล้วอะไร
บิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยยิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดหัวใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย ลืมเลย
ครับ ลืมเลย
เมื่อต่างคนต่างรัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอนอย่าขวางทางลูกค้านะครับ
ครับครับ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักจริงจังแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา
หนุ่มน้อยหยอดเลยจ้าหยอดเลยจ้า
โอ้ใจขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุสาธุ
นะเธอ ใหญ่ละเมอ
นี่หยอดแล้วหยอดแล้วเสร็จแล้ว
เฝ้าครวญหา
เอ๊ะมาตั้งตรงนี้ดีไหม <laughs>
โอ้ใจ
พี่ปู
นะเออ
พี่ปูจ้า
ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป
อ่า
ขอบคุณนะครับ
อยู่นี่หน่อยครับ
ผิด
รวมปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคุณลูกค้านะ มากันได้เลยนะที่ทวีกิจนะ
พูดให้หน่อยไม่มีสมาธิ
ที่ทวีกิจนะจ๊ะที่ทวีกิจนะ สักครู่นะครับคุณลูกค้าสักครู่นะจ๊ะเชิญจ้าเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวผมเล่นดนตรีไปเรื่อยๆ
คนละ10 20 บาทนะจ๊ะมาเลยจ้ามาเลย <laughs> โป
เดี๋ยวนะมองไม่เห็นป้ายมา
ถ่ายรูป
แม่เข้าอย่าบังป้าย
จ้ะ ป้ายข้างหลังก็ได้มามะมีป้ายข้างหลังอยู่ฮะ
กระเป๋า
เชิญบริจาคด้วยกันนะครับเชิญบริจาคด้วยกันนะครับ
1 2 1 2
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือกันช่วยกันร่วมบริจาคนะครับนะ
ฝนละ
รวมปันน้ำใจช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยนะคุณลูกค้านะมากันได้เลยนะจากวันนี้เราทำการถ่ายทอดสดกันอยู่บริเวณ หน้าร้าน True
เมื่อดวงใจ
5G d-tec นะครับ
มีรัก ดังจะลง
เอาเลยจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บินไปไกลแสน
ผ่านได้เลยครับผ่านได้เลยครับ
ไกล หัวใจฉันก็ลอยไป
น้อยลิบ
ถึงแดนดินถิ่นใดใจ
เชิญครับผ่านได้ครับผ่านได้ครับผ่านได
ใจ เจ้า
้
เอ๋
ไม่เป็นไรครับ
ย
มีเลขบัญชีไหมครับพี่ปอง
เมื่อต่างคนต่าง
<laughs> พี่เนิน
สแกน QR code
รั ก จะเกรงกลัวฉันใด
ทำไงล่ะ ลูก เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าหน่อย
ใจเรานั้นแน่นอ
ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านร่วมบริจาคได้นะ
น
โพสต์ QR code เข้าไปในเพจแล้วก็
ครับ
ขอให้เธอมั่นใจรัก
ให้เขาส่งสลิปใน inbox
inbox โอเคพี่ปูตอบ
จริง รักเธอจังแน่ใจขอวอน
เลยอันนี้ด้วยก็ได้ แต่เขาต้องส่งสลิปมานะไม่งั้นเราส่งสลิปมาในเพจ
ก่อนตัดใจไว้ มา
ส่งสลิปมาในเพจ พี่เนินช่วยจัดการให้หน่อย
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
พี่เด่นฤดีสักครู่นะครับพี่เด่นฤดีสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ
ฉันจะยอมมอบใจพักพิง
พี่เด่นฤดีขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับ
อาบแนบอิงนิ รันดร์ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
อันนี้ที่แคชเชียร์ก็มีแผ่นใหญ่เอาล็อกเลยไม่
อาบแนบอิงนิ
นี่ก็เครื่องไปก็มีอยู่ อ๋ออันที่หนึ่งที่ว่าเอาสแกน
รันดร์
QR code อย่างนี้เสร็จแล้วก็ ไลน์แอดคือไลน์ไหนอ่ะ ใน inbox มี นะคะส่งลงมาดิ
ส่งไปใน inbox ที่ส่งใน
ดนตรีเพื่อการกุศลนะคะวันนี้ท่านใด
inbox ที่ ส่ง
อยากจะร่วมบริจาคปัจจัยนะคะโอ้น้องสาธุ
ในไลฟ์สดเลยอ่ะ กดไลฟ์สดแล้วก็ส่งไปสิ
มองกล้องหน่อยค่ะสุดยอดเลย มองกล้องนะคะ
เนี่ย
เรา
ส่งเข้าไปตรงเนี้ย
ขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีนะคะของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะส่งไปยัง
เราเสียงดังนะ เชิญจ้าเชิญจ้า
ผู้ประสบภัยนะคะอุทกภัยนะคะในช่วงเวลานี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธ
ถ่ายกับคุณพ่อุคุณแม่ค่ะเชิญค่ะขออนุญาตไปลงเพจทวีกิจนะคะ
ประชาสัมพันธ์ประกาศ
ประกาศแล้วค่ะ
ด้วยเด้อประกาศบ่อยๆย้ำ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 จ้าเอาฟังเพลงเพราะๆไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับร่วมบริจาคกันนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทาง
ประกาศแล้ว
กดไลค์นะคะ
บ้านเชิญจ้าเชิญจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยว เลขบัญชีของทวีกิจจะส่งให้นะคุณลูกค้านะเลขบัญชีจะส่งให้นะครับพี่เด่นฤดีสักครู่นะพี่นะสักครู่นะ
น่ารักมากขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีที่ร่วมบริจาคปัจจัยนะคะเพื่อส่งไปยัง
ส่ง
ผู้ประสบอุทกภัยตอนนี้เป็นโอ้
มี ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ถ่าย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
รูปนิดนึ
ครับ
ับ
งนะคะน้องจากร้าน ชานมไข่มุกจินชานะคะ
จินชาครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ โอ้
โอ
ขอบคุ้ณนะคะ
หนุ่มน้อยขอบคุณครับยืนก่อนยืนก่อนแล้ว
เป็นค่าขนมของน้องนะคะน้องมาหยอด กดไลค์ครับผม เก่งมากยอดเยี่ยม
เชิญครับเชิญครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะส่งน้ำใจ
พี่ปองพี่อยากได้ไลน์แอด
ไปยังผู้ประสบภัยนะคะน้ำท่วมนะคะอย่างกระทันหันใน
สแกน ส่ง QR code ไปทางไหน
ช่วงเวลานี้เราจะ
inbox อ่ะ ถ้าเป็น
ส่งใจ
Facebook มันจะส่ง inbox ง่ายกว่าไลน์แอด
ส่งน้ำใจของชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ไลน์แอดต้องไปสแกนไลน์ต้องไปนู่นนี่นั่น
ไปยังผู้ประสบภัยนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ลูกค้าสแกนตรงนี้เสร็จไง
ส่ง inbox ง่ายกว่า
ไม่เผื่อเขาสแกนตรงนี้พี่จะบอกพี่จะทำตรง
จ้า
อะไรนะ
นี้ให้ส่งเลย
แต่ไลน์แอดมันเข้ายากพี่ ใช่มันต้องเข้าระบบเข้าอะไรไลน์แอดเข้ายาก
ในช่วงเวลาดีๆในสิ่งที่เรามีกัน
นั่นแหละนั่นแหละ กดไปเลยกดเข้าไป ปึ๊บ กดเข้าไปปึ๊บ
ที่ยังเป็นรอยยิ้มของทุกวันที่ยังชัดเจนในใจ
อะไรเนี่ย ทำไมสั้นจู่ๆแค่นั้น
ขอบคุณที่คอยประคอง
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
ที่โอบกอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป
อันนี้เรียวหรือเปล่า
ในหัวใจของเธอ
กด
ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี
จ้า โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังมีภาพเธอในทุกวินาที
ครับไม่ได้เดียวครับ
นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนนี้
โอ้นี่ไงของจริงอยู่นี่
ยัง อยู่ในหัวใจ
เมื่อกี้เรียว
เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย
มีไหม
ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ จะมีความหมายเหลือเกินขอบคุณนะครับความสวยงามของ
พิมพ์มาเลย
ขอบพระคุณนะคะ
ฉันเสมอ
ขอบพระคุณค่ะที่ร่วมแบ่งปันน้ำใจ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ดังตุ๊บ พิมพ์ไปเลยไป กสิกรไทยพิมพ์ไปเลย
ขอเชิญร่วมบริจาคปัจจัยช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะคะในหลายจังหวัดในประเทศไทยในช่วงเวลานี้ค่ะ
ไงต่อเดี๋ยว ในทุกเรื่องราว
ให้ส่งเข้าในเบอร์โทรได้ไหม
ไม่ว่าร้ายหรือดี จะมีเพื่อเธอ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้
ในทุกวินาที
SMS ก็ได้เบอร์โทรก็ได้
นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนแม้ทนนี้
สลิป เชิญครับเชิญครับ เชิญบริจาคได้ครับเชิญบริจาคได้คร
ยัง อยู่ในหัวัใจ
บเชิญจ้าเชิญจ้า
เก็บไว้ทุกภาพจ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะ
ำความ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
งดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเค
เสียงเพราะ
ย
เสียงเพราะเสียงเพราะ
ได้อยู่ขางๆกัน
เสียงเพ้ราะมากๆ
อยู่ในชีวิตเธอ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ยัง มีความหมาย
ร้องมาจากไหนอ่ะ
เหลือเกิน เธอยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ธรรมดาที่ไหนล่ะเรา
เธอยังเป็นความสวยงา
ไม่ เก่งอยู่แล้วเก่งมากๆA4
เป็น A4
ก็ได้
แล้วก็กรุณาส่งสลิปมาที่เนาะ
ม ของฉันเสมอ
เอาในกดนิ้วโป้งแล้วทำไมไม่พิมพ์
ส่งสลิปไปใน ไหนดี
ใน inbox เพจ Facebook ทวีกิจ
เฮ้ยไม่ใช่เผื่อเขาสแกนตรงนี้ไง
หรื อแต่ว่าถ้าเป็น add ไลน์นะมันยาก มันต้องเวลา
ไม่พี่ขอ QR code add ไลน์
ขอบคุณ เชิญเดินตาม
เพลง
add ไลน์นั่นแหละมันต้องเข้าระบบ
สบายได้เลยนะครับ
เดินได้เลยค่ะเดินได้เลยค่ะ
ของเขา ต้องเข้าระบบไลน์
เดินผ่าน ได้เลยค่ะ
add ไลน์
จะเป็นไรแล้วก็
เรา
นั่นแหละ
เข้าระบบไลน์แล้วก็สั่ง
เป็นดนตรีนะคะเพื่อ
ทำไมลูกค้าเราถึงสนใจ inbox มากกว่าเพราะ
เชิญชวนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยห้าง
add ไลน์มันสั่งของยากเห็นไหม
Taweekit Supercenter ร่วมบริจาค
กรุณาส่งในสลิปไลน์
ปันน้ำใจไปยังผู้ประสบอุทกภัย
สลิ ปไลน์
นะคะใน
กรุณาสแกน
at ทวีกิจ
หลายจังหวัดในขณะนี้จังหวัดแพร่น่านอีกหลายๆจังหวัดเราจะส่งกำลังใจส่งน้ำใจของเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์ไปยัง
at ทวีกิจก่อนก็ได้ QR code ไลน์
ที่ปอค่ะโค้ดมี
ผู้ประสบภัยนะคะในช่วงเวลานี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาค
มีอยู่ คอมพิวเตอร์
ร่วมทวีกิจร่วมกับทวีกิจในการบริจาคปัจจัยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
เชิญบริจาคด้วยกันนะครับ
ขอเชิญบริจาคปัจจัยนะคะร่วมส่งไปยัง ผู้ประสบภัยนะคะผู้ประสบอุทกภัยในช่วงเวลานี้ค่ะ
เชิญครับเอากล้อง เลย ลูก เชิญครับเชิญครับ ถ่ายรูป
ลืมเปลี่ยนคีย์อ่ะแป๊บหนึ่ง
โอ้ขอบพระคุณมาก ค่ะเฮีย มาร่วมบริจาคปัจจัยนะคะ
มองไปไกล
ขอบพระคุณค่ะ
ที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล
ขอบพระคุณค่ะ
อยากจะไป ให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ
ขอบพระคุณค่ะ
ดวงดารา เหมือนไม่มีวันจะพบเธอ อยากให้เธอ ส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดารา ส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจขอบคุณนะคะ ขาดเธอไป
ขอบพระคุณนะคะน้องมองกล้องหน่อย
ตัวฉัน คงหมดสิ้นอยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
ขอบพระคุณครับสาธุครับ
ช่วยทอแสงประกาย
ยอดเยี่ยมเลยเราจะส่งน้ำใจนะคะ
ทุกวัน ขอเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน จะต่อเติมความสัมพันธ์ฉันได
ขอบพระคุณนะค้ะ
มองจันทรา
ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไปตัวฉันคงหมดสิ้นอยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน จะต่อเติมความสำคัญฉันได้ อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพ เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์ฉันได้ เชิญอาม่ามาร้องเพลงต่อไปครับ
นะคะในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านใดอยากจะร่วมบริจาคปัจจัยส่งน้ำใจไปยัง ผู้ที่ประสบภัยนะคะใน สถานการณ์น้ำท่วมในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะจะเป็น ปัจจัยเท่าไหร่ยังไงเอาความสะดวกทุกท่านเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ